และปีนี้เป็นการได้รางวัลที่ดีที่สุดตั้งแต่เราส่งไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมแสดงความยินดี พร้อมมอบโอวาท แก่คณะเยาวชนไทย ที่คว้ารางวัลจากการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์สำหรับเยาวชนระดับโลก Regeneron ISEF สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา โดยภายในงานมีศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์ศิริฤกษ์ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงอวพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดร.ธนัทคุณ มงคลอัศวรัตน์ นายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รวิน รวิวงศ์ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ดร.จุฬารัตน์ ตันประเสริฐ รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ นางสาวสัตตกมล เกียรติพานิช ผู้อำนวยการกองบริหารทุนวิจัยและนวัตกรรม สอง สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และนางสาวอารยาผู้พานิช รองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานกิจกรรมเพื่อสังคม ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน มาร่วมแสดงความยินดีกับทีมเยาวชนไทย
ขอแสดงความชื่นชมกับครอบครัวของเด็กๆ ขอแสดงความชื่นชมกับโรงเรียนผู้บริหารและครูอาจารย์ที่ติวเด็กนะครับ แล้วก็สวทช.ก็ทำหน้าที่ช่วยบ่มเพาะ อพวช.ของกระทรวงอุดมศึกษาก็เข้ามาช่วย วช.วิจัยแห่งชาติ แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์ก็มาสนับสนุนทางการเงิน
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวและคณะผู้บริหารยังให้ความสนใจเยี่ยมชมนิทรรศการโครงงานของเยาวชนที่นำมาจัดแสดงในงานสำหรับการแข่งขัน Regeneron ISEF สองพันยี่สิบสาม มีเยาวชนกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนจาก หกสิบสาม ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมแข่งขัน เป็นทีมเยาวชนจากประเทศไทย สิบสี่ ทีม โดย แปด ทีมมาจากค่ายนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์แห่งชาติ ไทย Young Scientist Festival หรือ ที วาย เอส เอฟ สองพันยี่สิบสอง และ หก ทีมมาจากการประกวดโครงงานของนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ Young Scientist Competition หรือ วาย เอส ซี สองพันยี่สิบสาม และผลจากการแข่งขันมี เจ็ด ทีมเยาวชนไทยที่คว้ารางวัลมาครองได้รวม สิบ รางวัล โดยทีมจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยคว้ารางวัลใหญ่ที่สุดของการประกวด คือรางวัลสุดยอดนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ Regeneron Young Scientist Award พร้อมคว้ารางวัล Grand Awards อันดับหนึ่งในสาขาสัตวศาสตร์จากโครงงานการเพิ่มอัตราการรอดของแมลงช้างปีกใสจากพฤติกรรมการฟักและการเลือกกินอาหาร
พอรู้อีกทีว่าพวกผมได้เป็น Regeneron Young Scientist Award ครับซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดของ ไอ เอส อี เอฟ อะครับพวกผมรู้สึกตื่นเต้นกันมากๆ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆครับผม
และปีนี้เป็นการได้รางวัลที่ดีที่สุดตั้งแต่เราส่งไป ชี้ให้เห็นว่าเด็กไทยที่เก่งมากนะครับ
นอกจากนี้ยังมีทีมเยาวชนไทยที่คว้ารางวัล Grand Awards และ Special Awards ในหลายสาขาได้แก่ โครงงานวิธีการใหม่ในการตรวจสอบการติดเชื้อโรคเพลบลินของหนอนไหมจากโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์จังหวัดเชียงราย โครงงานการพัฒนานวัตกรรมซ่อมแซมป่าหลังเกิดไฟป่าเลียนแบบโครงสร้างของผลน้อยหน่าเครือจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานี โครงงานวิธีการยั่งยืนในการควบคุมปัญหาการเป็นศัตรูพืชของหนอนด้วงสาคู จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยกรุงเทพ โครงงานการศึกษาแบบจำลองผลของสนามแม่เหล็กต่อพายุทรงหลายเหลี่ยมบนดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ จากโรงเรียนกำเนิดวิทย์ จังหวัดระยอง โครงงานทำนายการเสริมฤทธิ์ของยาคู่ผสมสำหรับรักษาโรคมะเร็งที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลการแสดงออกของโปรตีน จากโรงเรียนกำเนิดวิทย์ จังหวัดระยอง และโครงงานออร่า ผู้ช่วยป้องกัน ชะลอ และฟื้นฟูข้อเสื่อม จากโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่
วันเวลาของวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยกำลังสุกงอมขึ้นเรื่อยๆใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะครับเด็กเหล่านี้ก็จะเข้าไปเรียนต่อในสถาบันต่างๆก็จะเป็นกำลังที่สำคัญจบมาก็จะเป็นกำลังที่สำคัญทางวิทยาศาสตร์ของประเทศ